เอาละครับกลับมากับ part นี้ครับ part ที่สี่แล้วนะครับ ใน week ที่สองนะครับ part นี้ผมอยากไปที่นี่เว้ยไปดูว่ามันคือร้านอะไรแล้วก็ที่นี่ครับ สองที่เนี่ย ส่วน part นี้ผมจะเอาตู้แพงสุดแล้วกันนะ เลือกแค่ตู้แพงสุดเท่านั้นครับ เริ่มต้นอันนี้ครับสองร้อยเก้าสิบเก้าผมว่าเราควรลงทุนนะนะ นี่ นักลงทุนวะ <laughs> นักลงทุน <laughs> คำนี้น่ากลัวจัง <laughs> และจริงๆนะครับเราก็สามารถซื้อรถได้นะ แต่ว่าเหมือนเขาจะบอกว่าเราต้องปลดล็อกสิทธิ์ในการซื้อรถคันนี้ก่อน ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน ว่าเราจะปลดล็อกยังไง ซึ่งตอนนี้มันก็มีรถแค่สองคันครับ อันนี้คือคันที่เรามีอยู่ ส่วนนี้เป็นอีกคันหนึ่งในตอน demo นะครับ เป็นแบบกระบะนะ ซึ่งข้างหลังมันจะกว้างกว่านะครับ แรงน่าจะเยอะกว่าด้วย น่าจะต้องมีเงินก่อนครับ ถึงจะมากดซื้อได้ แต่เราไม่รู้ราคาไง โอ้โห ของขายเกลี้ยงแล้วว่ะ สี่ร้อยห้าสิบครับ เอาทุนไปหน่อย พอไปเนี่ยเงินก็ไม่มี แถมยังติดหนี้อยู่ด้วยนะครับ กู้มาตั้งแต่ part ก่อน โอ้โห แทบอยากโดดเข้าไปอ่ะ ไม่รู้จะพอหรือเปล่าครับ
Okay.
เริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ไปที่
Yeah.
สามร้อยสามสิบ แล้วครับตอน สามร้อยห้าสิบ ครับ สามร้อยเก้าสิบเก้าสี่ร้อย
Okay.
โอ้โห กูตาย พี่พี่พี่ผมขอ พี่ผมขอ โอ้โห ไม่พอ ไม่พอ ตอนนี้ไม่พอ ไม่พอ นักลงทุน คำนี้น่ากลัวจัง ไม่พอ ไม่พอ โอ้แพงไปแพงไปโอ้หกร้อยเก้าเก้าผมว่าได้วันละตู้ไว้ถ้าราคานี้ผมพูดเลย
Yeah.
โอ้โหจบที่เจ็ดร้อยเหรียญครับ ตายตายครับแบบนี้ราคาแรงครับ เราควรเริ่มต้น หนึ่งร้อยสามสิบไหมเออหนึ่งร้อยสามสิบแหละ เอาที่ตัวเองไหวด้วยนะ ไม่ใช่แบบแพงสุดแล้วไม่มีตังค์ประมูลเนี่ยไม่เอานะครับ ถ้าทุนผมมีเยอะ ผมจะเอาตู้แพงสุดๆให้ รอบนี้ก็ของไม่เยอะครับ
Yep.
โอเคหนึ่งร้อยสี่สิบครับหนึ่งร้อยห้าสิบครับหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบอันนี้ไหวนะผมว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยหกสิบโอ้โหสองร้อยแปดสิบมาแล้ว จบที่เท่าไหร่ โอ้โห พี่ยังเอาอีกเหรอพี่สามร้อย สามร้อยยี่สิบพี่ ใจเย็นนะพี่ ใจเย็นนะ และจบการประมูลที่สามร้อยยี่สิบเหรียญครับ ของใหม่รอบนี้มีเครื่องดูดฝุ่นครับ เก้าอี้เหมือนแบบเก้าอี้ตัดผมอะอันนี้โอเค ก็มีของใหม่ประมาณนี้ แต่เรามาลุ้นกล่องกัน ในกล่องนี้มีกำไลครับ อ่ะ เก้าอี้นี้ครับ ราคาอยู่ที่แปดสิบสี่เหรียญ ราคาดีครับ โอ้โห เครื่องยกน้ำหนัก หกสิบหกเหรียญ โต๊ะครับสี่สิบแปดเหรียญ ซ่อมแล้วเป็นหกสิบเจ็ดเหรียญ เครื่องดูดฝุ่นครับ แปดสิบสี่เหรียญ โครงจักรยานครับ ร้อยหนึ่งโอ้โห สภาพแบบกูดอะ ไม่เอี่ยมอ่ะห้าร้อยครับตู้นี้ ราคาประเมินจบไปที่ห้าร้อยครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเราไปขายในโรงรับจำนำอีก ก็น่าจะจบที่หกร้อยนะกำไรก็เกือบเท่าหนึ่งครับสองร้อยกว่าเหรียญอะกำไรอะเอาเอามีตู้ไหนแพงอีก เริ่มต้นแบบสักหลักร้อยอะตอนนี้ยังเห็นแค่หลักสิบนะครับเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบ ผมก็น่ายังไม่ประมูลนะ แล้วก็เงินเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยนะครับ นี่แหละเอาแค่ตู้แพงๆ วันละตู้ก็คุ้มแล้วผมว่า โอเคครับ ของประมาณนี้ครับขนไม่ยากไม่เย็นอะไร จบเช้าอ่ะน้อง เออ ขโมยมอเตอร์ไซค์คันนั้นสักคันไหมล่ะ เปรียวๆอ่ะ <laughs> เครื่องตัดหญ้าอีกสักอันไหมล่ะ โอ้โหผมรู้สึกภูมิใจมากเลยขอถอยรถไปหน่อยวะ นะ สระน้ำเด็กเนี่ย ผมขายไปให้เขาเนี่ยก็ใช้ประโยชน์นะเออ ภูมิใจจริงๆภูมิใจจริงๆนะผมจะช่วยปลดปล่อยวิญญาณพี่นะเฮ้ยว่าแต่วิญญาณพี่นอนอ่างน้ำเลยเหรอวะ <laughs> เย็นสบายแล้วเนี่ย <laughs> ระวังวิญญาณด้วยเด้อ <laughs> ถ้าใครดูรอบก่อนนะ ไอ้สระน้ำเนี่ย <laughs> โคตรหลอน <laughs> โอเคครับใส่เข้าไปเลยเก็บของแรไว้นะครับเหมือนเดิมคือลูกน้องเราดีจัดอะเจสัน บวกราคาไปเยอะเลยอะมึงนี่ก็ เหลี่ยมเหมือนกูเลยนะเนี่ย <laughs> เครื่องดูดฝุ่นครับอันนี้บวกไปหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอันนี้ผมไม่ได้ตั้งแล้วนะครับให้เจสันเป็นคนตั้งราคานะครับโอเคราคาดีเลยเจสันบวกร้อยเลยโอเคประมาณนี้ครับ ปล่อยให้เจสันทำงานไปคือผมสังเกตช่วงนี้ครับทำไมเงินแบบแต่ละวันผมตื่นมาแล้วมันหายนะคือเหมือนว่าเขาจะหักวันละครับคือเขาระบุไว้อยู่นะครับว่าเขาจะหักวันละเท่าไหร่นะครับนี่ครับเราก็ต้องเตรียมเงินไว้แบบติดกระเป๋าหน่อยนะนี่ผมเหลือพันเจ็ดร้อยแล้วนะครับแต่เราจะใช้เลยก็ได้นะครับจ่ายเลยก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ไม่มีนะคือตอนนี้ผมต้องรอของขายก่อนไม่งั้นแบบไม่มีตังค์ครับเดี๋ยวดูตู้ประมูลรอก่อนโอ้ตู้แพงสุดนั้นจะมีแค่วันละตู้ครับแต่อันนี้แปดสิบเอ็ดเหรียญน่าสนใจอยู่มันจะไกลหน่อย ประมาณสองทุ่มอันนี้ได้อยู่นะเร็วพี่เร็ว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 ซื้อซื้อซื้อผมจะได้รีบไปเอาต่อรองซะหน่อยครับ ตอนนี้ผมจะไปไม่ได้นะ โอ้ยสิบเก้าเหรียญเจอกู สิบเอ็ดเหรียญ <laughs> ต้นทุนอยู่ที่เก้าสิบห้าเหรียญอะ จัดไปเลยพี่ ดูกูโกงเป็นไงเจสันมึงดู มึงโกงอย่างนี้เลยเหลี่ยมแบบกูเนี่ยเอาเดี๋ยวหลังจากนี้ฝากเจสันครับเราเอาทุนครับไปประมูลกันต่อที่ตู้แพงนะครับของวันนี้นะอ่าอยู่ที่แปดสิบเอ็ดเหรียญครับอันนี้ที่เห็นก็แพงสุดของวันนี้ครับ โอเคครับตู้นี้ครับมาถึงแล้วครับเริ่มการประมูลเลย เดี๋ยวจะขนของนานโอ้โหตู้อย่างโล่งแล้วเริ่มต้นแบบแปดสิบเอ็ดเหรียญนะเริ่มต้นที่แปดสิบเอ็ดเหรียญนะครับ ผมเปิดก่อนเลยเก้าสิบ ร้อยสี่สิบโอ้โหพี่ก็เล่นแรงเกินร้อยห้าสิบครับ ร้อยเจ็ดสิบครับ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้า สองร้อยและสองร้อยยี่สิบสองร้อยสี่สิบสองร้อยหกสิบครับพี่ จบที่ สองร้อยหกสิบ ครับภูมิใจจริงๆเหรอ คุ้มไหมเนี่ย อันเนี้ยข้างหลัง เฮ้ย เครื่องทำกาแฟ เอ้ย อันนี้ผมจำได้ มันอยู่หน้าตู้ของเรา ร้านรับจำนำเอ้ย แต่ว่าอันนี้ผมจะเอาแบบไปวางที่บ้านไว้ รูปปั้นคาวบอยนะครับ ซ่อมแล้วยี่สิบห้าเหรียญครับ เอ่อ นี่จริงๆเขาจะบอกประเภทไว้อยู่นะครับ Art and Culture นะอันนี้ ถ้าเอาไปขายก็จะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ magazine ครับ สามสิบเก้าเหรียญ โอ้โห ราคาดีอยู่นะ เครื่องทำกาแฟสองเครื่องครับ เจ็ดสิบเจ็ดเหรียญ โอ้ สองอันเนี้ย มีร้อยเก้าสิบสองเหรียญ โอ้โห แบบกู้ด้วย ดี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  มีดครับ อันนี้แบบสภาพใหม่ๆนะ สามสิบเจ็ดเหรียญ โอ้โห สภาพแบบ perfect โอ้ มีแต่ของดีๆเว้ย อันนี้ตู้ สี่สิบห้าเหรียญครับ หกสิบสามเหรียญครับ หลังจากซ่อมแล้ว โอ้ย ขัดเถอะเอามาลุ้นว่ากล่องนี้มีอะไรครับ เปิดมาเอาอีกแล้วครับ กำไรเงินครับ ของ rare นะ แต่ว่าสภาพอาจจะไม่ค่อยดีนะอันนี้ ตู้นี้เราจ่ายไป สองร้อยหกสิบ นะครับ รวมประเมินราคานะครับ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ก็กำไรครับ กำไรหลักร้อยเลยครับ อย่าถามผมว่าเท่าไหร่นะ ผมไม่ได้มีคำตอบไว้ในใจ <laughs> เจสันเราขายไป สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญครับ ดีดีเจสัน ไม่ได้ไม่ได้หนึ่งแถมหนึ่งให้สาวไปใช่ไหม ไม่ไม่ใช่ไหม <laughs> เจสันบอก <laughs> โอเคครับ เอาของเข้าร้านเรียบร้อยนะครับ ไวจริงๆ ไวกว่ากูอีก <laughs> เฮ้ย อันนี้ อันนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันเดียวกันกับนี่เลยครับ ผมบอกเลยไปขัดเอี่ยมๆอ่ะ ตกแต่งบ้านสวยๆอ่ะ เอาพวกของ rare เข้า warehouse ก่อนครับ ตอนนี้ของ rare ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งมันใส่ได้แค่สิบอย่างนะครับ กำไรนี่เยอะสุดแล้ว ต่อไปก็นี่เลยครับ หมาเรา วางไว้ไหนทีเนี้ย เอา วางไว้นี่ได้ไหม เออ
C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yes.
มันไม่มีที่วางแล้ว <laughs> ตรงนี้แหละ <laughs> วางในห้องน้ำ <laughs> ให้ตายเถอะวะ โอเค จบวันนี้ครับ กำไรนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก เหรียญครับ ตู้แพงมีเริ่มต้น แปดสิบเอ็ด เหรียญครับ แล้วก็ผมรอดูรอบบ่ายด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเอา แปดสิบเอ็ด เหรียญก่อน ช่วงเช้า มาแล้วครับ รอนานไหมครับ โอ้โห ของแน่นตู้เลยอะเหมาครับพี่ แปดสิบเอ็ด เหรียญครับเปิดก่อนเลย
Yep.
เก้าสิบเอ็ด
Okay.
ร้อยหนึ่งครับ
Yep.
ร้อยสิบครับ
Vamos.
ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบครับพี่
Venga.
ร้อยห้าสิบ
Okay.
ร้อยหกสิบครับ มาร้อยเก้าสิบครับ
Aquí.
สองร้อยครับ
Yep.
สองร้อยสามสิบ
Venga.
สองร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สองร้อยเจ็ดสิบ เอาแล้ว แต่ตู้นี้ของเยอะจริง จบการประมูลนะครับ ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ เฮ้ยมีการ unlock อะไรด้วยเว้ยเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจมันขึ้น unlock อะไรไม่รู้อ๋อนี่ไงครับเขาจะบอกอยู่ว่าเราสามารถซื้อบ้านได้เลเวลยี่สิบการประมูล tier สี่นะครับก็คือเลเวลยี่สิบห้านะครับน่าจะเป็นโกดังสินค้าที่ผมว่าที่มีกล่องประมูลแล้วก็ tier ห้าครับเลเวลสามสิบห้าโอเคเคลียร์ขยะออกไปประมาณนี้นะครับตู้ครับอันนี้ สามสิบหกเหรียญราคาไม่ค่อยแรงครับโครงเตียงครับ แปดสิบแปดเหรียญโต๊ะเครื่องแป้งครับ แปดสิบแปดเหรียญ วอลเลย์บอลครับ สิบสองเหรียญกระทะครับยี่สิบหกเหรียญซ่อมแล้วเป็นสามสิบเจ็ดเหรียญกล่องครับอันนี้ไม่ล็อกนะ ของข้างในของ rare อีกแล้ว เรานี่เป็นจอกครับ อย่านะอย่าเด้งนะ โอ้ย พี่ทวงหลังไง พี่นี่นั่นแบบการคำนวณแบบระดับ เขาเรียกอะไรนะ เออนั่นแหละเก่งๆนั่นแหละ ไอ้ที่เขาว่าเก่งๆอ่ะ นักคิดเลขอ่ะเออนั่นแหละนั่นนะ <laughs> ขนเข้าร้านเลย เก็บเงินก่อนเจสันขายได้ห้าร้อยครับ แปดร้อยละเงินเราตอนนี้ผมอยากจะเก็บเพื่ออัปเกรดเครื่องมือจริงๆเลยนะครับจะได้แบบตรวจสอบได้สักทีนะผมจะอัพเครื่องมือตรวจสอบสักทีนะ สองพันนะแต่ว่าราคาก็แรงอยู่ตู้ต่อไปเห็นแพงๆก็ตู้นี้ครับแปดสิบสองเหรียญนะ อู้มีของใหม่ว่ะผมเริ่มต้นกันที่แปดสิบสองเหรียญครับและผมเปิดก่อนเลยเก้าสิบสองเหรียญมาที่หนึ่งร้อยสิบสองเหรียญแล้วไปหนึ่งร้อยสามสิบไปต่อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองเหรียญครับ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสิครับจบที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเหรียญครับราคาดีนะพรมโอ้โหเอาออกมาก่อนเลย แข็งเลยพรมเนี่ยแข็งปุ๊กเลยนะ <laughs> โอ้โหเอาอีกแล้ว เอามีกล่องล็อกครับ ไมโครเวฟครับ ยี่สิบแปดเหรียญซ่อมแล้วเป็นสามสิบเก้าเหรียญอันนี้โต๊ะครับ ซ่อมแล้วเป็นเจ็ดสิบเหรียญครับ ลูกเทนนิสครับ หกเหรียญ อันนี้อาหารกระป๋องครับ เก้าเหรียญ ไม่ต้องไปโรงรับจำนำนะปูเสือขายตรงนี้นะแต่ทำเลไม่ค่อยดีว่ะ <laughs> เอ้ยเสือซ่อมได้โอ้ยผมลืมตรวจสอบเสือเลย ห้าสิบห้าเหรียญครับไปกันนะพี่นะ โชคดีนะ หลังๆพี่ไปเกิดเองแล้วกันนะเพิ่มเข้าไปอีกกล่อง อาจจะเต็มสล็อตแล้วนะเหลืออีกสองกล่องครับเดี๋ยวลุ้นทีเดียวจบ part นี้เรานาก็บอกเงี้ย <laughs> โอเคครับกลับมาของก็โล่งอีกเช่นเคยทำงานดีกว่าน้องเดี๋ยวพี่ลดเงินเดือนให้ <laughs> และเจสันก็ขายไปแล้วสี่ร้อยหกสิบครับ โอ้เงินเรามีพันละแล้วของล็อตใหม่ยังไม่ได้ขายด้วยโอ้โหมีตู้นี้ว่ะ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบครับมาดูว่าตู้นี้ครับ จะจบที่เท่าไหร่ ของเยอะนะของเยอะนะโอ้โหไปไวมากร้อยห้าสิบครับ
Yep.
ร้อยหกสิบครับร้อยเจ็ดสิบ
Yep.
ร้อยแปดสิบ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ
Okay.
สองร้อยสี่สิบ
Okay.
สองร้อยหกสิบและสองร้อยแปดสิบครับมีสามร้อยแน่ๆครับสามร้อยยี่สิบ สามร้อยสี่สิบครับ จบที่สี่ร้อยหรือเปล่าหรือยังไงสามร้อยแปดสิบครับ
Yep.
จบการประมูลนะครับโอ้โหได้มาที่สามร้อยแปดสิบห้าเหรียญครับขยะไม่เยอะครับรอบนี้ มีอยู่ สองสาม ชิ้นเองนะมีแจ็คเก็ตครับ อันนี้ห้าสิบสองเหรียญ โครงเตียงครับ อันนี้ราคาดีอยู่แล้วนะกรงนกครับ สี่สิบหกเหรียญ กล่องล็อกครับอันนี้หุ่นรองเสื้อครับ ห้าสิบแปดเหรียญโอ้โหตู้นี้มาแล้วกำไรมาแล้วเขียงนะ ร้อยโอ้โห โต๊ะครับเก้าสิบห้าเหรียญโอ้โห โอเคอย่างสุดท้ายครับเตียงครับสี่สิบเก้าเหรียญนะซ่อมแล้วเป็นหกสิบแปดเหรียญครับกำไรครับเน้นๆเลยรอบนี้ โอเควันนี้เจสันขายไปได้ทั้งหมดครับสี่ร้อยสี่สิบแปดเหรียญครับเงินเรามีพันแล้วผมคิดว่าเร็วๆนี้เราจะซื้ออุปกรณ์ใหม่ได้นะครับโอเคครับนอนครับ จบวันนี้ครับกำไรสี่ร้อยครับหลังๆเริ่มมีกำไรเยอะครับแต่ว่าเหมือนเราจะลบอันนี้ได้นะครับเพื่อที่จะเลือกอันใหม่หรือเปล่านะผมลองเลือกดู ฮะ ลบไปแล้วกูไม่ได้เงินคืนด้วย <laughs> โอ้เปลืองเงินอัปเกรดที่ผายพันหนึ่งเลยนะเว้ย <laughs> เออช่างมันเถอะไม่เป็นไรเอากล่องมาเพิ่มให้ลุงทำงานเพิ่มอีกกล่องได้ลุง หรืออีกกล่องเดียวครับเราก็จะเต็มตู้วันนี้แพงๆครับมีตู้นี้ครับเริ่มต้นหนึ่งร้อยสิบเก้าเหรียญอันนี้น่าสนใจโอเคมาดูว่าจบที่เท่าไหร่ครับตู้นี้ อืมแน่นเอียดครับ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสิบเก้าครับเปิดก่อนคนแรกครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเหรียญและหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ
Okay.
งั้นก็หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย สองร้อยยี่สิบครับพี่ สองร้อยสี่สิบ สามร้อยครับตอนนี้สามร้อยยี่สิบ และ จบการประมูลครับ สามร้อยยี่สิบเก้าเหรียญครับเคลียร์ขยะกันเลย อย่างเยอะ โอ้โหเยอะมากเฮ้ยเฮ้ยกล่องแลโอ้ยไม่ใช่กล่องล็อกด้วย เปิดได้โอ้ มีอะไรอะฮะ ถังเนี่ยนะ กับอะไรเนี่ย หนังสือโอ้โต๊ะครับเฟอร์นิเจอร์ครับรอบนี้เยอะอยู่ อันนี้ราคาห้าสิบเหรียญครับ เจ็ดสิบเหรียญครับอีกตู้ราคาหลักร้อยครับ จองไว้ก่อนครับอันนี้ กล่องนี้อ้าวผิดฝั่งซะด้วย ของแรอีกแล้วครับ โอ้สองชิ้นเหรอ สองชิ้นไม่แน่ใจว่าอะไรรูปปั้นเหรอ เป็นเป็นรูปปั้นผู้หญิงแบบสมัยเก่าอะครับส่วนอันนี้ ไมโครโฟนครับแล้วก็มีหม้อนะ เตาเหล็กครับ สี่สิบเจ็ดเหรียญซ่อมแล้วเป็นหกสิบห้าเหรียญ อันนี้ตู้ครับ หกสิบแปดเหรียญได้กำไรนิดหน่อยครับตู้นี้ ไม่เยอะมากแต่เราไปลุ้นตู้ต่อไปกันก่อนห้าโมงครับเราจะแวะมาที่ร้านนี้กันก่อนนะ ไม่แน่ใจว่ามันคือร้านอะไร เหมือนว่าจะเข้าได้ครับอ๋อเป็นร้านขายเหมือนกันครับเอาของเกี่ยวกับกีฬาของเล่นนี้ครับมาประเมินได้อ๋อนี่ไง ถ้าเราไม่สามารถประเมินได้ก็มาประเมินที่นี่ครับแต่ว่าเราต้องเสียค่าประเมินนะผมว่าเอาของแรมาประเมินที่นี่ดีกว่าแยกประเภทมานะครับอ่ะร้านเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกร้านหนึ่งน่าจะคล้ายๆกันครับอีกร้านอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นร้านประเมินของอย่างที่บอกนะครับ ผมว่าเราประเมินไปเลยอันนี้ สามสิบเหรียญครับ นี่เลยประเมินเลยอันนี้ผมไม่ได้คิดจะเก็บไว้อยู่แล้วเอาละครับอีกตู้ครับทีนี้เต็มครับ อะไรวะนะ มาสองเลยรอบเนี้ย เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยครับ ร้อยสิบเจ็ดเหรียญเปิดก่อนเลยร้อยยี่สิบครับร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบเอาร้อยเจ็ดสิบครับ ร้อยแปดสิบงั้นไปร้อยเก้าสิบกันเลย สองร้อยไปร้อยยี่สิบครับ ร้อยสี่สิบงั้นก็จัดไปร้อยหกสิบครับพี่ร้อยแปดสิบสามร้อยยี่สิบครับงั้นร้อยสี่สิบครับ โหแรงนะแรงนะจบการประมูลนะครับ ที่สามร้อยสี่สิบครับ อันนี้แบบที่ใส่ถ่านของเตาผิงครับหรือเขาเรียกว่าโป๊กเกอร์เตาผิงนะสามสิบเจ็ดเหรียญ รอบนี้มีของแรงครับเป็นอันนี้ครับ แต่ไม่น่าจะประเมินที่ร้านได้ครับของพวกนี้เกวียนนะครับอันนี้สี่สิบเจ็ดเหรียญซ่อมแล้วเป็นหกสิบห้าเหรียญครับ มีของแรอยู่สองชิ้นครับ รูปภาพนะอันนี้โทรศัพท์แบบสมัยเก่านะ สิบเก้าเหรียญซ่อมแล้วมันยี่สิบเจ็ดเหรียญครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับกำไรเงินครับอันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะขนของที่เป็นของแรที่พอจะประเมินได้มาทั้งหมดนะครับแต่รอบนี้ขาดทุนครับขาดทุนไปประมาณเจ็ดสิบเหรียญนะยังไงเราขายบวกราคาก็เท่าทุนอยู่ดีครับแต่แค่ไม่มีกำไรเท่านั้นเองโอ้โหแล้วขนยังไงเนี่ยประเด็น ผมจะพยายามเจอกันดึกๆนะครับ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วผมพูดเลย <sighs> อันสุดท้ายต้องแบบเลือกวางหน่อยโอ้เต็มที่มันได้ประมาณนี้แต่ผมจะเอานี้ไปให้ได้เว้ย ไม่ พังพังอีกพังพัง ยันเช้าอ่ะตีห้าตอนนี้ เฮ้ยมันได้เว้ยเฮ้ยมันได้เว้ย เหลืออันเดียวอันนี้ ตรงนี้เลย วางอยู่นุ่มนวล <laughs> ชีวิตกู อย่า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  <laughs> กูอยากตาย อ้าว มันจบวัน <laughs> สรุปตรงนี้เลยอ่ะวันเสาร์ละ ได้ประมาณเนี้ย เอา เอาหมดแล้วเหรอ เอาไปดิครับ โอ้ย ตายแล้วพี่มันโหดนะน้องเอา อะไรอีกวะเนี่ยโอ้โหกูเพิ่งจอดแล้วเอา โอ้ยกูปวดหัวว่ะแบบผมทำทั้งคืนอะจนไปอีกวันนึงอะลองคิดดูแล้วกันอ่ะเอาของใส่ครับ มีแปดร้อยนะครับที่ขายได้นะ โอเค อ้าวรถมาติดอีก โอ้ โอ้ยแล้วไม่มีรถจะทำยังไงอะ แต่นี้ก็เดินกลับบ้านไปนอนครับโอ้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อย ไอ้เอ้ยสวยจริงๆโอเคผมจะลองเรียกรถดูก่อนนะ อ่ะน่าจะเรียกได้นะครับโอ้อ่ะพอดีแหละเอาของแรไปประเมินด้วยครับ เอาออกมาทั้งหมดเลยนะ โอเคประมาณนี้ครับของแรร้านประเมินร้านแรกครับร้านนี้จะประเมินเป็นพวกงานศิลปะนะครับโหเพียบเลยใส่เข้าไปเลย มีที่เราประเมินไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารอประเมินเสร็จทีเดียวแล้วก็ดูราคาทีเดียวไปเลยนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วก็เอาของเดิมออกมาก่อนนะครับใส่ของใหม่เข้าไป ค่าประเมินสามสิบเหรียญทุกชิ้นครับและอันนี้คือที่เราประเมินมาแล้วครับจอกน้ำอันนี้ครับหนึ่งร้อยสิบสองเหรียญอันนี้หนึ่งร้อยหกเหรียญมีแต่หลักร้อยครับ ผมว่าโอเคนะคุ้มแต่ว่าถ้าเรามีเครื่องมือจะคุ้มกว่าไปต่อกันที่ร้านนี้ครับร้านประเมินพวกแบบของเล่นพวกอุปกรณ์กีฬานะครับ โอ้ย เนี่ยคือโมโหเนอะร้านไม่ได้อยู่ห่างกันมากนะแบบมาซอยเดียวอ่ะมีของประเมินอยู่สองอย่างนะครับมีไปดูดซิก้ากับลูกเบสบอลนะครับราคาสามสิบเหรียญเท่ากันครับแต่รอนานนะครับสามชั่วโมงแล้วก็บางอย่างมันจะประเมินไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาประเมินแค่ประเภทพวกนี้เท่านั้นนะครับบางอย่างเราต้องใช้เครื่องมืออยู่ดีครับ โอ้โหตู้สามร้อยผมว่าเราปิดท้ายกันด้วยตู้นี้ดีกว่านะครับสามร้อยนะแพงสุดที่เคยประมูลมาแล้วแบบเริ่มต้นนะมีเวลาห้าโมงเย็นครับ ตอนนี้บ่ายสองอ่าผมจะเอาของมาจำนำที่นี่นะครับเป็นอีกร้านหนึ่งนะในโซนอีสต์ขายไว้ก่อนครับ ได้มาเก้าร้อยแปดสิบนะน่าจะพอน่าจะพอผมว่าแวะมาเก็บเงินที่ร้านเพิ่มครับ ตอนนี้เจสันขายไปหมดแล้วนะได้มาอีกห้าร้อยเหรียญครับบอกเลยผมว่าตู้นี้ยังไงก็ได้แต่ว่าจบที่เท่าไหร่แค่นั้นเองเอาล่ะมาเริ่มกันเลย แพงสุดนะโอ้โห อะไรวะเนี่ยอุ้ยแต่กล่องนี้น่าสนใจมากอะแต่แบบโอ้โหของมันแบบ กูถอนตัวได้ไหมพี่เอากันก่อนเลยผมเอาทีหลังเลย ผมเอาทีหลัง
Venga.
ไปพี่ไป ห้าร้อยแล้วครับตอนนี้โอ้โหเอาห้าร้อยสี่สิบครับ
Venga.
โอ้ยห้าร้อยแปดสิบ หกร้อยอ่ะไปครับเราหกร้อยหกสิบ
Más.
เจ็ดร้อยสี่สิบเอาเอาเจ็ดร้อยแปดสิบ และจบการประมูลนะครับโอ้โหแพงที่สุดที่เราเคยประมูลมาแล้วนะครับราคานี้ วินเหมาตู้ไง นั่นแหละไงมันติดคำนี้แหละไงโอ้แต่ว่าของแรสองอย่างครับกำไรเงินนะครับอันนี้ โอ้ โห ของยูนี้ครับม้าไม้นะครับก็คือเป็นม้ายูนิคอร์นนะเด็กๆเอาไว้ขี่เล่นนะประเมินไม่ได้แน่นอนครับตอนนี้ผมคิดว่ามีแต่ของสภาพดีๆอ่ะมีของ rare หลายชิ้นอยู่นะครับอันนี้ก็ของ rare นะสภาพดีแน่ๆครับอันนี้มีกล่องล็อกครับแบบใหม่นะ storage box ครับอันนี้ rare เยอะอยู่นะ อ่ะประเมินก่อนเลยครับเก้าอี้อันนี้สี่สิบเหรียญครับโครงจักรยานครับ เก้าสิบเจ็ดเหรียญนะ สภาพดีครับแต่ผมว่าไม่น่าได้กำไรอ่ะนอกจากเอาพวกนี้ไปประเมินอ่ะแต่ผมคิดว่าน่าจะไปประเมินที่ร้านของ Black Else ได้นะครับอันนี้ประเมินไม่ได้ครับวางไว้ก่อนอันนี้กล่องล็อกครับ หกเหรียญ เป็นกล่องที่แปดของเราพอดีนะก็ไม่ได้กำไรหรอกครับถ้าเอาจริงๆแต่ว่าผมว่าของแรมันเยอะดีตีไปชิ้นละร้อยอ่ะอันนี้ก็สามร้อยละสามชิ้นอันนี้ผมว่ามีสามร้อยอ่ะน่าจะเป็นรวมๆหกร้อยเนี่ยผมว่าประมาณเนี้ยโอเคได้ของประมาณนี้ครับเอาแค่ตู้เดียวนี่แหละโอเคเราเอากล่องนี้ครับมาสะเดาะกุญแจกัน ไม่ได้สะเดาะแพงนะครับประมาณแปดเหรียญเองนะครับแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าร้านนี้เขาจะประเมินของ unique หรือเปล่านะร้านนี้เขาประเมินกล่องด้วยนะครับ โอเค ส่วนวันนี้ครับเรานอนกันก่อนนะพรุ่งนี้เราไปเคลียร์ของอีกที กำไรนะครับสามร้อยโอ้โห แล้ววันนี้ผมจะยังไม่ประมูลอะไรเลยผมจะเคลียร์ของอย่างเดียวเลยนะกลับมาที่ร้านแกลเลอรี่นะครับ ร้านประเมิน อ่ะเอาของ rare มาประเมินครับแล้วก็มารับของเดิมก็คือเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับ โอเคเอาของใหม่เข้าไปโอเคประเมินไว้นะครับเช็คราคากันหน่อยนะครับ Y เนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบกำไรครับ เก้าสิบเก้าเหรียญครับอันนี้สภาพทั่วไปนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองเหรียญอันนี้ร้อยหนึ่งส่วนนี้หนึ่งร้อยสิบสี่ อันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครับนิกแน็กอันนี้มันพังแล้วนะครับก็เลยเหลือหกสิบเจ็ดเหรียญอันนี้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าครับสภาพดีสุดครับกูดนะครับอันนี้ซ่อมได้นะครับนิกแน็กเป็นเก้าสิบสามเหรียญครับ โอ้ราคาดีมากเฉลี่ยละร้อยอ่ะในเนี้ยเป็นของที่เราไม่ได้ขายและเก็บสะสมมาหลาย อี พี แล้วครับเพื่อมาเมินครั้งนี้นี่แหละเดี๋ยวเราจะไปขายที่ร้านเรานะเราไม่ต้องรีบใช้เงินอันนี้ไหนๆวันนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับผมจะรอร้านนี้ประเมินเสร็จด้วยไปเลยแล้วกัน โอเคประเมินเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูว่าได้ราคาเท่าไหร่กำไรน่าจะราคาเท่าเท่าเดิมแหละนะครับแต่อันใหม่นี้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเหรียญครับอันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญครับส่วนอันนี้หนึ่งร้อยหกสิบสามเหรียญครับสภาพดีหมดเลยอะ แต่รวมๆราคาประเมินไปก็ประมาณสามร้อยเหรียญครับ ก็ก็ถือว่าเยอะอยู่นะต่อไปครับร้านนี้ครับ Toy Dash Make Noise นะครับ เราประเมินอันนี้ได้ ม้ายูนิคอร์นของเราเนี่ย อันนี้ที่ประเมินเสร็จแล้วนะครับสองอย่างนะสองอย่างนี้ครับเบสบอลราคาหนึ่งร้อยนะครับไปสูบซิก้านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เหรียญครับสภาพดีนะราคาดีราคาดีครับของ rare ราคาดีหมดเลยและเราต้องรอประมาณห้าชั่วโมงครับกับยูนิคอร์นนี้ซึ่งเราจะรอครับเราจะรอ เพื่อพวกคุณจริงๆตอน demo นะครับร้านนี้เป็นร้านประเมินของแบบล้ำค่าพวกแบบของตำนานอะไรอย่างนี้นะครับแต่เขาเปลี่ยนเป็นแบบร้านประเมินกล่องอะไรอย่างนี้ไปแล้วหรือว่าอุปกรณ์ทางการทหารก็ประเมินได้นะที่นี่เป็นกล่องแบบกล่องเหล็กนะครับราคากล่องประมาณ ยี่สิบเจ็ดเหรียญนะแล้วก็อันนี้สิบแปดเหรียญครับคุณภาพมันต่างกันนะคราวนี้ครับก็ใส่เข้าไปใน warehouse ของร้านเราเลยครับโหของ rare เพียบอะรอบนี้มาดูว่าเจสันครับจะประเมินราคาวางขายให้เราเท่าไหร่นะอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดครับจากหนึ่งร้อยห้านะอันนี้สองร้อยโอ้โห ยังไงเจสันประเมินก็ขายออกอยู่แล้วครับขึ้นอยู่กับช้าหรือเร็วเท่านั้นนะ เราไปเอาของเพิ่มดีกว่าวันนี้คือไม่ต้องประมูลก็ของเต็มรถอ่ะ ขนกันแบบตาเหลือกครับ เพราะว่าเรานะครับจะมาเอากล่องที่สะเดาะกุญแจไว้ โอเคเริ่มจากกล่องไม้ก่อนครับโอ้โห มาว่ะของแรลุ้นแค่ของแรพอครับ figure นกเพนกวินว่ะเออเก็บเก็บอันนี้ผมเก็บหมวก นักบินอวกาศของเล่นนะครับสี่สิบสามเหรียญราคาก็ดีอยู่นะ เพนกวินสิบสี่เหรียญกล่องต่อไปลุ้นของ rare ครับ เฮ้ยมีมีมีกำไรกำไร โอเคกล่องนี้ โอ้โห ว่าแล้วสักวันหนึ่งเราต้องเจอของดีโอ้โห รูปปั้นหินครับเป็นรูปปั้นแบบครึ่งตัวนะจรวดของเล่นครับ สี่สิบหกเหรียญโอ้โหราคาดีนะสร้อยไข่มุกครับเหยื่อเก็บของนะครับอันนี้ ยี่สิบห้าเหรียญราคาดีหมดเลยครับตอนนี้ของแบบธรรมดาก็ราคาดีหมดเลยอ่ะมีของ rare อีกแล้ว ไมโครโฟน อีกชิ้น กล่องนี้ครับ มีของแล้วเป็นรูปปั้นไม้แกะสลักนะครับที่เหมือนเราจะมีอยู่บ้านนะอันนี้ เอาโอเคครับเปิดเสร็จหมดแล้วนะ ได้ของดีมาชิ้นหนึ่งอันนี้เลย และส่วนมากก็จะเป็นของแรครับ จบวันนี้ครับวุ่นทั้งวันเลยกำไรสองร้อยครับก็ยังอุตส่าห์ได้กำไรนะโอเคเดี๋ยวเอาของมาประเมินนะครับเป็นของระดับยูนิคนะอันนี้ค่าประเมินนะแปดสิบเหรียญนะครับผมจะประเมินไปเลย สร้อยไข่มุกนะครับ กำไลนะครับ ทีนี้ก็มาที่ร้านนี้นะครับ เราก็มารับยูนิคอร์นนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ สองร้อยนะไม่ได้แพงมากเพราะมันพังด้วยนะครับ ซ่อมนะครับกลายเป็น สองร้อยเก้าสิบ ครับ กลับมาที่ pawn shop ของเรา โอเค ใส่ของเข้าไปครับ ของได้บางอย่างยังประเมินไม่ได้นะครับ อย่างเช่นไมโครโฟนอันนี้นะ แล้วก็เจสันครับทำเงินไปแล้ว แปดร้อย เหรียญนะครับในการขายของให้เรานะครับ โอเค ต่อไปเราเอาเพนกวินมาวางนะครับ นี่เลย เพิ่มมาอีกตัว และเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้องพอไว้แค่นี้ก่อนครับ ยังมีของที่เราประเมินยังไม่เสร็จอีกเพียบเลยครับ ยังไงไว้เจอใหม่ part หน้าครับผม